สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เมย์จะสาธิตวิธีการเริ่มต้น เริ่มต้นถักนิตติ้งนะคะโดยการที่ขึ้นห่วงงานแบบที่หนึ่งแล้วก็จะสาธิตวิธีการถัก knit แล้วก็ถัก purl นะคะหน้าตาชิ้นงานเวลาขึ้นแล้วจะเป็นแบบนี้ นะคะ อุปกรณ์ เราลองทดลองดูก่อนนะคะตัวนี้พี่ใช้ไม้เซต เบอร์ก็สักประมาณ สี่จุดห้า นะคะขนาดมันแล้วก็เข็มโครเชต์ ลองดูเลยค่ะ ไหมพี่ใช้ไหมพรมเส้นใหญ่นะคะใครมีเป็นสี่พายก็ลองใช้สองเส้นคู่ วิธีเริ่มต้นงานแบบที่หนึ่งนี้นะคะจะเป็นวิธีแบบมัด นะคะเราก็เริ่มโดยการคล้องไหมแบบนี้ นี่นะคะพอมันเป็นห่วงดึงห่วงออกมาเหมือนตอนที่เราเริ่มถักโครเชต์อะค่ะห่วงตรงนี้ต้องยืดหยุ่นได้นะคะ แล้วก็เอาห่วงตรงนี้ ใส่เข้าไปในตัวไม้นิตตัวนี้เป็นการถักแบบไม้นิตยาวนะคะ เริ่มนะคะ เราจะเอาตัวไม้นิตอีกอันหนึ่งอะค่ะ แทงลงไปอย่างนี้แทงจากข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ทะลุไปข้างหลัง แล้วพันไหม งัดไหมตัวนี้ขึ้นมาแล้วบิดมือบิดอย่างนี้ค่ะ ได้สองห่วงแล้วนะคะ เราจะถักสักประมาณสิบห่วงนะคะ นี้ หมุน ลองทำตามนะคะมือใหม่ทำได้ค่ะ นะคะ นิตติ้งไม่ยากนะคะลองถักดูตัวนี้ก็สามารถเอาไปถักเป็นผ้าพันคอง่ายๆได้ค่ะ นี่ไม่ต้องดึงตึงมากนะคะ ห้าแล้วนะคะ พันไหมเอาห่วงออกมาแล้วบิดข้อมือซ้าย ดึง แทงไหมลงไปพันห่วง ดึงห่วงออกมาบิดข้อมือซ้ายแล้วสอดเข้าไป สองสี่หกเจ็ด เจ็ดห่วงแล้วนะคะ แปด ห่วงที่เก้า แล้วก็ห่วงที่สิบ แล้วก็บิดมือแบบนี้เนี่ยค่ะเราก็จะได้วิธีการเริ่มต้นห่วง ทีนี้เวลาถัก เวลาถักนะคะห้าห่วงแรกพี่จะถัก knit ให้ดูอีกห้าห่วงหลังจะถัก purl ให้ดูนะคะเวลาเราถัก knit เราก็เอาไม้แทงลงแบบนี้นะคะไม้มันจะไปโผล่ด้านหลัง แล้วพันไหมเข้าหาตัวเอง แล้วดันห่วงขึ้นมาถึงจะปลด อ่าถัก knit นะคะ knit ถักแบบนี้ อันนี้เป็นการถัก knit นี่นะคะ ไม้แทงลงไปม้วนไหมเข้าหาตัวเองดันเอาห่วงขึ้นมาแล้วค่อยปลดห่วงที่ไม้ นะคะ ห้าห่วง ต่อไปถัก purl นะคะ เวลาถัก purl จะเอาไหมขึ้นมาข้างบน ไหมขึ้นมาข้างบน แทงไม้ขึ้นอย่างนี้ แล้วม้วน ม้วนไหมอย่างนี้นะคะ ดันลงไป ลองฝึกวิธีป้อน ป้อนไหมแบบนี้นะคะ เอานิ้วก้อยเกี่ยว เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการถัก purl มาดูห่วง ถ้าเป็น knit จะเป็นลูกโซ่แบบนี้ ถ้าเป็น purl หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเรากลับด้าน ตรง purl จะกลายเป็น knit ตรง knit เมื่อกี้จะกลายเป็น purl ทีนี้ตรงที่เป็น knit นะคะ เราก็ถักเหมือนเดิม แทงลงไปแบบนี้ แทงอย่างนี้นะคะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางจะเป็นตัวประคองไม้ มือขวาจะเป็นตัวจ่ายไหม ลองฝึกดูค่ะ แรงมือเราฝึกได้นะคะ สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นการถัก knit เวลาถัก purl ก็เอาไหมขึ้นมาข้างบน ไม้แทงข้างบน พัน แล้วก็ปลด พัน แล้วก็ปลด อันนี้เป็นการขึ้นต้นแบบที่หนึ่งนะคะ ลองเลือกทำดู เดี๋ยวจะมีวิธีทำแบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สี่ ลองตามได้นะคะ ที่ YouTube ของพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade อันนี้เป็นการขึ้นต้นแบบที่หนึ่ง เป็นแบบง่ายๆ สามารถเอาไปปรับใช้ได้ นะคะ ลองดูนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาชิ้นงานออกมาแบบนี้ knit ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ purl ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ากลับด้าน ด้านที่เป็น purl ก็จะเป็น knit ด้านที่เป็น knit ก็จะเป็น purl ลองฝึกดูค่ะ วิธีที่สอง วิธีที่สาม และวิธีอื่นๆ ตามต่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ